น้องทำแทนแล้วเอาเอาเร็วเร็วเร็ว ยกให้หมดยกให้หมดเออสองถุงสองถุงเออเยอะเยอะหน่อยยกเลยยกทำงานทำงานเร็ว
ทำงานทำงานเยอะเยอะ
เร็วยกไปยกไป เร็ว สองถุงสองถุง เออเออเออดีดีดีพี่ชายไม่อยู่เอาน้องก็ทำแทนได้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปธรรมดาเนี่ยเออ เออยกไปเลยยกไปเลย เอาให้หมดเลยนะ เออเออโอเคโอเคเอาว่องไวหน่อยว่องไวหน่อย เร็วเออเร็ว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 หน่อยเร็วหน่อยเร็ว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  เอาหยิบนี่ให้หมดก่อนไม่ต้องไปสนใจ
ดูโทรทัศน์แล้ว
ไม่ต้องดูโทรทัศน์ไม่ได้ หยิบแล้วหยิบแล้ว
ไม่จะดูโทรทัศน์แล้ว
เร็ว เร็วเร็วมาแทนแทนแต่ภูมิแล้วเนี่ย
เอามาวางลงไป
เออมามาเร็วเร็วเร็ว เออหยิบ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 
เอาไปแล้ว
ทำงานทำงานทำงาน
เอานี่ไง
เออทำงานทำงานดีดีดีใช่ได้ เร็วหมดแล้วหมดแล้วเร็วเร็วใกล้จะหมดแล้วเร็ว <laughs> มันไม่แข็งแรงเหมือนสู้ไอ้ภูมิไม่ได้เลยเว้ย ไอ้ นะผู้หญิงก็คือผู้หญิงเลยเว้ย ยังสู้ไอ้ภูมิไม่ได้ไอ้ภูมินี่มัน ไอ้ภูมิมันยกไว้ยกไว้ยกไว้เอาเลยเอาเลยยกไปเลย เอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเร็ว เร็วอีกอีกห้าถุงเอง หมดแล้วหมดแล้วเร็วเร็วเร็วหยิบเร็ว
มันจะดูโทรทัศน์
เออเออสองสองข้างเลย โอ้โห โอ้ย
โอเค
เก่งเก่งแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเร็วเร็วโอ้โหหมดแล้วเร็วเร็วเร็วหมดแล้วเร็วหยิบหยิบ หมดแล้วหมดแล้วเร็ว
อ้าว
เออสองถุงเลยจะได้เร็วดิเออหมดแล้วหมดแล้วโอ้ยเก่งเว้ย
เอาไว้ เอาไว้
เอามาอีกถุงหนึ่งมาอีกถุงหนึ่งเร็วหมดแล้วหมดแล้วเร็วเร็วอีกถุงหนึ่งหมดแล้วหมดแล้ว ชนะแล้วชนะแล้วโอเค เร็วเร็วเร็วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วขยัน
ไอ้ตัวเนี่ยมันจะเอียงอยู่เนี่ย
แล้วบอกชนะแล้วดิ
พายโยแล้ว
ไทโย
พายโยยกมือ
ชายโย
เร็ว
ไม่เอาเว้ยไม่ยอมเว้ย
เหนื่อยแล้วเว้ย